ค่ะ
โลกโลกของผึ้งชอบอยาก อยากฟังโลกของผึ้ง
เพลงนี้นะคะชื่อบทเพลงว่าโลกของผึ้งค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
โลกสุดสวยมีแสงกว้างไกล
ร้องแล้วเศร้านะ
มวลพิษภัยดังมากมาย
ร้องดีมากเลย
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทนใจเพื่อชีพตนและคนร่วมงาน ผึ้งขบหิน หรือลอยลูกเคว้งเอาเสียงเพลงแลกกัน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่มา ปล่อยผึ้งเดินที่สโล ผึ้งได้กิน ใช่กินเพียงตัว หากครอบครัวก็อิ่มกัน ผึ้งน้อยตัวนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเรือ ผึ้งขบหิน หรือลอยลูกเคว้งเอาเสียงเพลงแลกกัน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เบื่อ ปล่อยผึ้งเดินที่สโล ผึ้งได้กิน ใช่กินเพียงตัว หากคร อบครัวก็มี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวยาวๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พี่น้องชาวกาญจนบุรีโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านชูศักดิ์แม้นพิมพ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสองมอบทุนการศึกษาให้กับน้องต้นข้าวค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะค่ะขอให้พวกเราชาวกาญจนบุรีนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับเด็กหญิงตัวน้อยๆที่มากด้วยความสามารถคนนี้ให้ครองแชมป์ร้อยสมัยแล้วก็ให้ได้เป็นดาวค้างฟ้าเป็นนักราชินีลูกทุ่งคนใหม่ขวัญใจคนทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆอ่าวันนี้หนูอยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ แม่ๆทุกๆคนเลยที่มอบเงินรางวัลให้นะคะ แล้วก็ให้โอกาสหนูมาบนเวทีนี้ด้วยนะคะ นี่อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะ
หนูได้มาลอตเตอรี่ค่ะ เลขสองสองหนึ่งสี่ห้าสามค่ะ
โอ้สี่ห้าสาม
ค่ะ
ค่ะ
แต่โอ้ ต้องต้องดูก่อนค่ะว่าข้างในขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนพพลสุกิจปานีนิตนะคะท่านอำเภอท่าม่วงพร้อมด้วยท่านนัดดาท่านรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานกาญจนบุรีนะคะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะค่ะเด็กคนนี้ก็เกิดมาเพื่อการนี้นะเขาเรียกว่า born to be จริงๆนะคะมากไปด้วยความสามารถเห็นเลยว่าการร้องของเธอนั้นเป็นธรรมชาติมากๆแก้วเสียงนี่วิเศษจริงๆเลยเหมือนพุ่มพวงมีพี่ที่ข้างๆบอกว่าเหมือนพุ่มพวงเอ๊ะพุ่มพวงกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ท่านใดจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับต้นข้าวก่อนที่เธอจะเป็นราชินีลูกทุ่ง